เนี่ยไม่บอกได้อ่ะ ฮะ แล้วไปไอ้นักโทษ เด็กขาดชายเนี่ยไม่ได้ความลับล่วงละเมิดเป็นสิทธิส่วนบุคคลนี่นะเอกชัยอยู่ในเรือนจำมีฝี2ก้อนที่ตับ ตอนนี้อาการดีขึ้น แต่รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถออกมาอยู่ชั้น14ทิศได้ ตอนนี้ตรวจ CT scan 27 ธันวา 66รับยาแก้อักเสบครบโดสบอกยาอีกนะ ตรวจ CT สแกนพบก้อนเนื้อเป็นฝีแต่พบว่าขนาดเล็กลง นี่บอกได้นะ นี่กรมราชทัณฑ์บอกนะ หนองแห้งแล้วหนองยังบอกเลย แล้วมันละเมิดไหมเนี่ยเอกชัยมึงโดนละเมิดไหมเนี่ย หนองแห้งแล้วแต่มีอาการเจ็บแปลบนี่ขนาดว่าไม่ละเมิดเลยนะไม่ละเอียดไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนมนุษยนักโทษใดๆทั้งสิ้น แพทย์ระบุว่า จะให้หยุดยา นัดตัวทีปลายเดือนแต่อยู่ในคุกไปก่อนอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ นี่เอาแค่เอกชัยนะน่าสงสารมันไหม นี่ถ้า เขาได้รับการประกันตัวแล้วควรจะเชิญมาขึ้นเวทีนะ ผมก็จะเปลี่ยนใจไปช่วยเขาแล้วเนี่ย ทำไมมนุษย์ไม่เท่ากันนะ ไปร้องเรียนสิเนี่ย แต่พรรคเขาก็จะโดนยุบอยู่นี่นะไปร้องเรียนในพรรคที่เรียกร้องความเท่าเทียมอ่ะ เนี่ยอันนี้เอาแค่คนเดียวก่อนนะเดี๋ยวไล่ต่ออันนี้29 ธันวามา ฉันไม่มั่วฉันเอาจริง เอาอีกนี่อ่ะ ขอประกันตัวเพราะอ้างว่าป่วย บอกว่าอดอาหารแต่ว่าดันมีใบเสร็จหลุดออกมาจากร้านสหกรณ์ราชทัณฑ์ว่าแม่งเหมาหมูกรอบหมดทุกอย่าง ไม่ เนี่ยนะอ่ะแต่ว่ามาดู ขนาดนั้นว่าป่วยแล้วบอกเนี่ยห้ามรู้ห้ามล่วงละเมิดห้ามนำเอาความลับของนักโทษ ถึงจะยังไงก็ตามก็เป็นคนเนี่ยนะเนี่ยนะดูนะ วันที่31 ตุลา 63อันนี้แถลงโดย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระราม 9ตอนนั้นใครถือหุ้นวะ อันนี้ใครบ้างเนี่ยพานุพงษ์จาดนอก ผลิตชีวรักษ์ ปนัสยาครบเลย3ตัว อ่ะนะ นายพานุพงศ์มีบาดแผลตามร่างกายวูบหมดสติประมาณ20 นาทีบอกทุกอย่าง ผู้ป่วยหอบหืดหมดสติ ปวดต้นคอบ่าไหล่ชาตามตัว <laughs> ดูสินี่ไม่ละเมิดเลยใช่ป่ะ ละเมิดไปเนี่ย นี่ว่าจะรักมันแล้วนะเนี่ยมันน่าสงสารตอนนี้แต่ตอนนี้ไปเปิดผับอยู่นี่ใช่ไหม จะเอาเงินจากไหน ปวดต้นคอบ่าไหล่ชาตามตัวไปโดนอะไรมาวะพบเศษแก้วติดบาดแผลไปโดนอะไรมาเนี่ย แพทย์รักษา ตรวจสอบสาเหตุอาการหมดสติ มีโรคหอบหืด ดูดิ
ภาร
ปนัสยาอ่อนเพลีย ขาดน้ำขาดการพักผ่อนมีแผลที่เท้า2 แห่ง ให้สารน้ำและน้ำเกลือใช้เวลา 24-48 ชั่วโมงนี่ทำไมตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอะฮะแถลงไม่ได้แต่แถลงไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ละคนเติบโตรวดเร็วมากนะจากรองปลัดกระทรวงไปเป็นอธิบดีจากแพทย์ใหญ่ไปเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.นี่แถลงจากโรงพยาบาลพระราม 9ทั้ง3คน นะฮะโรงพยาบาลพระราม 9บอกว่า นอกจากทางร่างกายแล้วนี่ไม่ละเมิดนะเปิดเผยเหตุการณ์เจ็บป่วยทางจิตใจด้วย ผู้ป่วย มีอาการ ทางจิตใจ เจาะไปเจาะมาวันก่อนคุณชัยชนะนะที่บอกไปคุยพยาบาลพยาบาลบอกว่า
ตอนนี้กำลังพูดถึงทักษิณนะครับ
ลิ้นหัวใจรั่วมึงเจาะไหลแล้วทะลุไปถึงลิ้นหัวใจไงวะ
ที่คนอื่นนี่เปิดเผยความลับ
อ้าว
ของผู้ป่วยได้
แล้วรักษาอยู่เนี่ยจะ180 วัน
แต่ทักษิณ
ยังไม่ตายเหรออาการก็บอกไม่ได้แล้วทำไมคนอื่นเนี่ย
กลับ ห้ามเปิดเผย
ไม่เท่าเทียมกันเลยดูสิบอกหมดน้ำตาลในเลือดความดันให้อะไรบ้างให้ยาอะไรบ้างเนี่ย
ข้อมูลของผู้ป่วยทักษิณได้ คือข้อมูลของนักโทษคนอื่นๆนะครับ
เช้าลงบ่ายป่วยอ่ะ นะที่นี่นายกก็ป่วยตลอดเหมือนกันนะโร่คเดียวกันเนี่ย
ที ท่านกบหรือว่าคุณกบเอามาพูดนี่นะครับ
แล้วประชาชนบ้านนี้เมืองนี้ไม่สงสัยกันเลย
ก็คือว่าพวก3นิ้วเนี่ยยังถูกเอาข้อมูลมาเปิดเผยได้
ที่สงสัยสารพัดไอ้โน่นไอ้นี่สด43 มายังไงจริงหรือเปล่า
แต่ ข้อมูลของนักโทษชายทักษิณ
เห็นไหมไอ้ได้ไงงบเรือดำน้ำมันซื้อมาแล้วมีเครื่องไหมหรือมันแยกกันระหว่างจีน
กลับห้ามเปิดเผยนี่คือความอยุติธรรมและความบิดเบี้ยว
ทำ
ของ ความยุติธรรม
เรือเยอรมัน